เอาละครับตัดกลับมาที่ประเทศไทย
ไทยแลนด์ค่ะ
และไปที่สภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยเมื่อวาน
อะค่ะ
ด้วยความเคารพมีเมื่อวานมีการประชุมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานวันพุธมีการประชุมค่ะ
ก็ว่ากันไป สาระ
ไม่สนใจเรื่องงบเหรอ
ไฮไลท์ไม่ใช่สาระที่พูดกันในสภา
<laughs> นั่นสิ
แต่ไฮไลท์ของเมื่อวานกลับอยู่ที่คนก็ตบกระบาลกันกลางสภา
เออนั่นแหละ
และคนถูกตบกระบาลก็แปลกนะ
ไม่โกรธ
คนที่หนึ่งเดิน เดินไปหาคนที่สองแล้วค้อมหัวให้คนที่สองตบกระบาล
ไปให้คนที่สองตบ เอ็นดู น่าเอ็นดูเชียว
ไปดูสิครับใครเดินไปให้ใครตบกระบาลกลางสภาเชิญฮะ
อ่ะเชิญค่ะนักข่าวเก็บภาพได้
ดูดีๆนะฮะ
อภิปรายในฐานะสงวนความเห็นต้องมีชื่ออยู่ ในนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปครับแต่ว่าถ้าอภิปรายในฐานะสงวนความ
ฮะ
นี่
เห็นต้องมีชื่ออยู่
นี่
ในนี้นะครับ
ถูกตบกระบาลแล้วคนถูกตบกระบาลยังยกมือไหว้คนตบกระบาลด้วย
ผมขออนุญาตไปครับแต่ว่าถ้าอภิปรายในฐานะ
ใช่ใช่อย่างสุภาพ
นี่นี่
สงวนความ
อ่อนน้อม
นี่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 
เห็นต้องมีชื่ออยู่
ด้วยนะ
นี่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 
ในนี้นะครับ ผมขออนุญาต
เออ
เอาละครับคราวนี้คราวนี้
ไป
มาดูช้าๆไหมฮะ
อ๋อเอาต้องดูช้าๆ slow motion
ทีมงานของเราทำ ทำทำคลิปแบบสโลว์เห็นไหมฮะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว กลัวเห็นไม่ชัดไงว่าตบกระบาลเพราะมันปาดเดียว
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอีกทีดิอีกที
อ่ะอีกทีอีกทีอ่า ระหว่างถูกตบกระบาลได้ยินเสียงคุณชวนด้วยนี่นี่นี่ดูดูดู
นี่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  คนเดินไปให้เขาตบกระบาลก็คือสิระ เจนจาคะคิดดูสิ
ไม่ใช่บุคลิกนะไม่ใช่บุคลิกศิระที่จะเดินไปให้ใครตบกระบาลง่ายๆนะ
คนอย่างศิระเดินค้อมหัวให้ชาวบ้านเขาตบกระบาลกลางสภาได้อย่างไร
ไม่ใช่ไม่ใช่บุคลิกเลยมีแต่ล่อคนอื่นหมายถึงว่าปะชาดะอืม
มีแต่ล่อกันอื่น
เออจัดหนักคนอื่นเขาตลอดไม่เคยนอบน้อมขนาดนี้
คนตบกระบาลนะใคร
โอ้โหคุณประพัตร โพธิสุนทนคนละพรรคกันด้วยนะเห็นป้ายข้างหลังไหมชาติไทยพัฒนาไม่ใช่พลังประชารัฐ
นั่นสิครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
สิระ พลังประชารัฐเดินไปให้พรรคชาติไทยพัฒนาตบกระบาลเล่นๆซะอย่างนั้น
เออแล้วก็กราบขอบคุณ
ถูกตบเสร็จ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณตบคนตบกระบาลดิ
เออ
ตอนหลังคุณสิระบอกว่าไม่มีอะไร
เออ
หยอกกันหยอกกันอย่างนี้ประจำ
เป็นปกติ เออเขาบอก
หยอกกันเป็นปกติ
โดนตบหมายถึงโดนตบกระบาลแบบนี้บอกว่าตัวเองอะโดนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเขาบอกเป็นการหยอกล้อกันเฉยๆก็คิดว่าเปรียบเสมือนเป็นการเจิมให้และกันผู้ใหญ่เจิมให้ไงคุณประพัฒน์ก็ถือว่าอาวุโสเจิมให้เขาบอกว่าเพราะท่านประพัฒน์เนี่ยอยากให้คุณศิระเป็นรัฐมนตรี นี่ตบแค่นี้นี่แปลความออกมาได้ว่าจะให้เป็นรัฐมนตรีเลยเหรอ
ในทางการเมือง มันต้องมองอย่างนี้ครับแสดงว่าคู่นี้
อ่ะ สนิทกัน
ต้องมีความลึกซึ้งมาอย่างยาวนาน
ใช่
ลึกซึ้งกันถึงขนาดคนหนึ่งยอมอีกคนหนึ่ง
อืม
การที่ใครสักคนเดินไปให้อีกคนตบกระบาลต่อหน้าธาระกำนันถูกตบเสร็จยกมือไหว้เขาอีก
อืม
ขอบคุณเขาอีก
ค่ะ
มันต้องไม่ธรรมดามันบอกถึงการยืนระยะของคนสองคน
ใช่
เป็นคำถามในทางการเมืองขึ้นมาทันทีสิระประพัตรโพธสุทนเขาสัมพันธ์กันตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
สัมพันธ์กันแบบไหนทำไมคนอย่างสิระยอมประพัตรได้ถึงขนาดนี้
อืม ใช่ดูเคารพนอบน้อมมากอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้อง
อ่ะคุณศิระก็มาเฉลยแล้วกัน
อ่ะโอเคอ่ะจบ
อ่ะ